เพิ่งจะถอยรถใหม่ป้ายแดงนะครับเป็นของขวัญปีใหม่ให้คุณแม่สำหรับนักร้องและพิธีกรนะครับอย่างสาวซานิล่าสุดเนี่ยถึงคิวตอบแทนความขยันให้กับตัวเองบ้างนะครับเมื่อสาวซานิเนี่ยโพสต์คลิปนะครับรถหรูป้ายแดงคันใหม่ที่เพิ่งซื้อหมาดๆพร้อมกับได้มีข้อความว่าขายรถไปได้คันนี้มาไปบุกป่าฝ่าดงหลังขดหลังแข็งสู้กันไปอย่าหวังนะไม่ได้มาขับสวยๆอึดถึกไว้ลูกเป็นรถกูต้องอดทนลุยสิวะถึกทั้งรถถึกทั้งคนมาลุยไปด้วยกันขอบคุณพี่เก่งที่จัดส่งรถมาให้ท่ามกลางเพื่อนๆในวงการบันเทิงนะครับก็เข้ามาแสดงความยินดีกับสาวซานิด้วยซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยมีเพื่อนสนิทนะครับก็อย่างโอ๊ตปราโมทย์เนี่ยก็ได้เข้ามาแซวนะครับทำเอาสะดุ้งว่าฟอกเงินแน่ๆซึ่งสาวซานิก็ได้ตอบกลับมาว่าค่อยๆค่ะทางนั้น36ล้านบ้านอีก200ล้านเนาะเอ้าทางแอดก็ขอแสดงความยินดีกับซานิด้วยนะครับอุ้ยรถสวยอะอยากได้บ้างจังเลยแต่คงไม่มีวาสนานี่เขาไม่ได้อวดนะคนที่ประสบความสำเร็จอะเขาก็อยากให้กำลังใจตัวเองเวลาซื้อนู่นซื้อนี่ก็โพสต์นิดนึงเขาไม่ได้โพสต์24ชั่วโมงจ้าแนะนำนะครับให้หลายคนเนี่ยดูไว้เป็นกำลังใจให้กับตัวเองว่าเฮ้ยเมื่อเราขยันทำงานเราได้อะไรมาบางส่วนเนี่ย ส่วนหนึ่งเนี่ยก็ไปซื้อของให้กำลังใจตัวเองก็ได้ไม่ต้องเป็นรถก็ได้เป็นของอื่นกระโปรงกระเป๋าสร้อยคอนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเราก็อย่าดูคนโพสต์แล้วก็มาอคติว่าอีนี่อวดรวยอีนี่อวดรวย อย่าคิดอย่างนั้นเสียเยอะนะครับเพราะเดี๋ยวชีวิตเราเนี่ยมันจะไม่ก้าวต่อไปดูให้เป็นกำลังใจแล้วก็ยินดีกับคนอื่นเขาซะบ้างมาต่อกันที่1ข่าวนะครับนับว่าเป็นการเดินตามรอยเท้าศิลปินแบบคุณพ่อก็ได้นะครับสำหรับน้องมาร์คนะครับพงพลลูกชายคนโตของอดีตพระเอกผู้ล่วงลับไปแล้วนะครับพี่เมฆวินัยไกรบุตรนะครับโดยน้องมาร์คเนี่ยมีความฝันว่าอยากเป็นนักร้องจนกระทั่งล่าสุดเนี่ยน้องได้ขึ้นเวทีประกวดร้องเพลงครั้งแรกในชีวิตนั่นก็คือรายการ The Golden Song นะครับโดยน้องมาร์คเนี่ยได้เปิดเผยว่าครอบครัวตอนนี้มีแม่เป็นเสาหลักคอยดูแลครอบครัวคุณแม่เป็นคนที่แข็งแกร่งมากครับทางใจและทางกายตั้งแต่เสียคุณพ่อไปเนี่ยคุณแม่ก็ทำงานทุกอย่างเลยตั้งแต่คุณพ่อยังป่วยอยู่คุณแม่ก็เป็นคนทำทุกอย่างเหมือนกันคอยไปนู่นไปนี่เพื่อให้มีรายได้เข้าครอบครัวส่วนตนเนี่ยสนิทกับคุณพ่อมากกว่าพร้อมน้องมาร์คเนี่ยได้เผยว่าที่มารายการนี้เพราะอยากทำให้คนรู้จักตนเพื่อแบ่งเบาภาระของคุณแม่เพราะถ้าเกิดวันหนึ่งมีชื่อเสียงมาก็สามารถช่วยคุณแม่ในการขายของหารายได้เพื่อที่จะมาเลี้ยงครอบครัวมีความกดดันว่าจะทำได้ไหมจะเป็นเสาหลักได้ไหมอยากช่วยคุณแม่แต่ไม่รู้ว่าจะช่วยได้ไหมซึ่งด้านคุณแม่เนี่ยก็โพสต์ให้กำลังใจลูกชายแบบรัวๆเลยนะครับว่ามาร์คสู้ๆนะมาม่าว่าจะไม่ร้องแล้วรักมาร์คมากครับเป็นกำลังใจให้ลูกเสมอ งานนี้นะครับชาวเน็ตเนี่ยก็เข้ามาให้กำลังใจน้องมาร์คอย่างล้นหลามเลยนะครับแอดเองก็ให้กำลังใจน้องมาร์คด้วยนะครับเป็นลูกที่ดีมากเลยน้องมาร์คเป็นเด็กเป็นเล็กคิดช่วยแม่ได้ขนาดนี้ถือว่าเยี่ยมเลยนะครับยังไงแอดเองขอให้น้องมาร์คเนี่ยประสบความสำเร็จและเดินตามรอยคุณพ่อได้นะครับ